ถ้าเราเข้าใจจริงๆว่าขณะนี้มีจิตนะคะแล้วก็มีทวารแล้วก็เกิดดับเร็วจนกระทั่งทำให้เห็นเหมือนกับว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็แสดงว่าหลายวาระเหลือเกินค่ะและรูปที่ปรากฏจริงๆที่ยังไม่ดับทางจักขุทวารต้องเล็กน้อยและสั้นสักแค่ไหน ไม่ว่าจะเป็นรูปใดก็ตามนะคะสภาวะรูปทั้งหมดจะมีอายุเท่ากับจิตเกิดดับ17ขณะ และก็จิตแต่ละขณะที่เกิดจะต้องเกิดดับสืบต่อตามลำดับอย่างไรโดยที่ใครก็ไปเปลี่ยนแปลงไม่ได้เลยแต่ด้วยพระปัญญาที่ทรงตรัสรู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริงเพื่อที่จะอนุเคราะห์ผู้ที่มีปัจจัยที่จะได้ฟังได้พิจารณาว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะเราสามารถจะรู้เท่าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือเปล่า เช่นปัญจทวาราวัชนะจิตหรือว่าสัมปติชนะจิตสันติรณจิตเหล่านี้นะคะแต่เมื่อทรงแสดงนะคะเราก็ค่อยๆสะสมความรู้ความเข้าใจว่าสภาพธรรมะที่เป็นจริงเนี่ยค่ะไม่มีใครสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้เลย ต้องเป็นอย่างนี้และเราค่อยๆเข้าใจความเป็นอนัตตากับความเป็นธรรมะ เพื่อที่จะได้สะสมความเห็นถูกจนกว่าสามารถที่จะละกิเลสได้ เพราะว่าจริงๆแล้วในวันหนึ่งวันหนึ่งนี่นะคะรูปที่ปรากฏก็จะไม่พ้นจากทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ แต่ยังมีรูปอื่นอีกซึ่งไม่ใช่รูปที่สามารถจะรู้ได้ทางตาหูจมูกลิ้นกายแต่สามารถจะรู้ได้เฉพาะทางใจ เวลาที่กล่าวว่ามโนทวารสามารถรู้รูปที่ ดับไปแล้วและรูปที่ยังไม่ดับรูปที่ยังไม่ดับที่นี่ไม่ได้หมายความถึงรูปที่ปรากฏให้รู้ทางตาหูจมูกลิ้นกาย แต่หมายความถึงรูปอื่นซึ่งไม่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายแต่สามารถจะรู้ได้ทางมโนทวาร